ใส่ของดีของดีของดีมาแล้วพี่น้อง ปลาไหลพี่น้อง สองตัวเก่งๆอ้าวมื้อนี้บ่าวแดกสิขัวปลาไหลสู่ เอฟ ซี กินได้พี่น้องเด้อพุ่นน่ะ ตัวละครึ่งกิโลพี่น้อง สรุปว่าสองตัวนี้โลนึงพี่น้องเด้อมื้อนี้สิขัวปลาไหลสู่ เอฟ ซี เบิ่งได้พี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มาพี่น้อง ขั้นตอนเฮ็ดเฮามีหยังเนี่ย ขัวปลาไหลเฮามื้อนี้พริกใส่มันเบิดโดเป็นหยังล่ะนี่ฮะกินได้บ่นี่อุ้ยจะใส่หลายมักย่อง ใส่กระเทียมเด้อเด้อพี่น้องเด้ออุปกรณ์เฮามีส่ำนี้ล่ะสิขัวเด้อพี่น้องมื้อนี้สิขัวปลาไหลนี่นี่ปลาไหลผมสองตัวเข่งๆมื้อนี้ อุปกรณ์ผมก็มีส่ำนี้ล่ะแนวใส่ก็ได้ ใส่เครื่องที่มันถึงพี่น้องวางไปนี่ล่ะ ใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ มาตำก่อนโอ้ยวางกระทะก่อนพี่น้องเด้อพอตำแล้วก็สิได้ แล้วเลยเนาะ สิขัวก่อนพี่น้องเฮา ตำแล้วกับลงเลยพอดี นี่เครื่องผม สิขัวได้อพี่น้องเด้อขัวปลาไหลมื้อนี้เฮา เครื่องขัวเครื่องเทศเฮานี่ล่ะมีซ้ำนี่ล่ะ อีกสักครู่อีกสักครู่พี่น้อง สิขัวเนี่ยมันนี่ก่อน แหลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอา ขัวก่อนขัวกันนี่มันเครื่องมันหอมกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเครื่องพริกแกงขัวก่อนห้อง ใส่เครื่องเขานี่ล่ะ ขัวมันหอมก่อนพี่น้อง จังใส่อหย่างลงไป นี่ ขัวมันหอมก่อน พอขัวนี่มันสุกเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อปลาไหลลงเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮา ขัวสูตรบ่าวแดกมื้อนี่ขัวปลาไหลเป็นตัวเฮามื้อนี่ นี่ ขัวปลาไหลเป็นตัวเลยพี่น้อง เป็นตัวเลยพี่น้องวันนี้ปลาไหลเรา น้ำในโคกล้างโคกพี่น้อง มันที่แห้งเกินไป สูตรบ่าวแดกนะพี่น้องเด้อ สูตรบ่าวแดก นี่รอมันสุกพี่น้องเฮาบัดนี้ยังปรุง เครื่องปรุงเฮาก็ ผงชูรสได้พี่น้องเด้อ ผงนัวพี่น้อง ใส่เข้าไปหลายๆโลดมันแซ่บ สองไปโลด ที่ขาดบ่ได้ได้พี่น้องเด้อน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ นี่ รอมันสุกบัดนี้เฮา ใส่ผักใส่หยังเรียบร้อยได้พี่น้องเด้อ หาฝามาปิดก่อนบัดนี้ หลังจากที่เฮาปรุงเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝารอมันสุกได้พี่น้องเด้อ รอปิดฝาให้มันสุกก่อน สุกแล้วเฮาจังใส่ผักใส่หญ้าลงไปบัดนี้ รออีกนิดนึงสุกแท้แซ่บแท้มื้อนี้ โอ้ยลืมใส่ตะไคร้ตัวนี้แม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยลืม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  เพื่อความหอมตะไคร้พี่น้องตะไคร้ อ่ะโอเค
นี่ก็นั่งเฝ้าคักแท้ว่าเป็นสุกกะติบ่าวแดก
จังว่าว่านั่นแหล้วว่ามันสุกแล้วบ่พี่น้อง
ให้เบิ่งหน้าตาเบิ่งเป็นจั่งใด
อันดี
ผัดปลาไหลเจ้า
ขัวปลาไหลขัวปลาไหล เอาสุกแล้วล่ะพี่น้องเด้อบัดนี้ใส่ผักเสริมไปพี่น้องใส่แล้วก็ปรุงด้วยเนาะพี่น้องมีหอมมีบักพริกน้อยแล้วก็ ใบกะเพราพี่น้อง ละ ใส่แล้วก็พอเลยพี่น้องเด้อพอแล้ว สุกแล้ว ปรุงไปกินกัน น้ำสิหวดบ่แล้วน้ำบ่แล้วบัดนี้ ไปพี่น้องบัดนี้เฮาสุกแล้วละ มาแล้วพี่น้องของเสียบเบาแดกมาแล้ว ไม่ยังเลยแม่บ้านบอก เอฟ ซี ด้วยไม่ยังเฮามื้อนี้มีน้องเฮา
ผัดปลาไหลบ่ผัดไม่กลัวปลาไหล
ขัวปลาไหลขัวปลาไหลพี่น้องอือหือ เอาเทเลยครับเทเลยครับแม่บ้านเทเลยครับอือหือ โอ้โห โอ้โหซูมไปหลายโพดพี่น้องพี่นี่โอเคครับ เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุภูทุกคนเช่นเคยคือเก่าได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีสุหม่องสุบอนเนาะเพียงเนาะสุเกียรติสุมุม กลับมาพบมาพอกันคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดกพี่น้องบ่าวแดกมาได้เด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ บ่าวแดกได้นึกกินมาฝากพี่ตัวน้องมื้อนี้กะโอ้ของแสบอีสานห้องคือเก่าแล้วครับ ขัวปลาไหลเป็นโตเลยมื้อนี้เฮา บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มสองโตโลพี่น้องโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเฮ็ดเพิ่งแล้วพี่น้องพี่น้อง เพิ่งลงจากเครื่องมาเมื่อกี้พี่น้องเด้อพุ่นน่ะ จับบ่ได้เลยพี่น้องเด้อ ลุยเลยบ่ลุยกันเลยเนาะ ขัวปลาไหล แซ่บคักขนาดมื้อนี้พี่น้องก่อนอื่นก่อนได้ก็ขออนุญาตเติมน้ำยาก่อนเด้อเพียงเด้อ ขออนุญาตบาดค่ำค่ำมาแรงมาแล้วก็น้ำเปรี้ยวปากพี่น้อง บ่ติดดอกเด้อพี่น้องบางคนก็ว่าติดเหล้าบ่พี่น้องบ่ได้ติดเด้อเพียงเด้อยังขาดบ่ได้ สิไปหนามาหลังสิไปใส่มาใส่ก็ได้บ่หลายดอกพอกินก็แซ่บ อู้อ้าวอู้ คือเข้าแล้วครับสารคามน้ำบ่ต้องเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเก็บทองเนาะมาลุยกันห้อง หัวไปเลยเป็นตัวเลย หวานได้พี่น้องเด้อมาใหม่ๆได้พี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อื้อหือ ขัว คือหลามนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเขาบ่มีไม้ไผ่ แต่ว่าฮ้อน เพิ่งปรุงมาเมื่อกี้พี่น้อง โอ้ โอ้ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่ หาข้าวหาน้ำมากินพร้อมบ่าวแดกเลยเฮามื้อนี้ อื้อหือ หือคักแต่พี่น้อง แต่ว่าแห่งฮ้อน ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน เบิ่งนะซีมึงน้ำเบิ่งนะพี่น้องเสียบ่เบาแดดบ่ได้ซีมพี่น้อง เสียใจฝีมือเจ้าของ ลงตู่ พอดีมับ โอ้ยหอนนี่พี่น้องเด้อมึงเนี่ย สองกิสองตัวกิโล หัวมันกระแสบด้วยเพียงได้หัวปลาไหล เนื้อไหล คัก เบิ่งเอารถไปน้องเฮา ฮ้อนพี่น้อง ไก่สดมันจังได้อีกบัดนี้พี่น้องต่อพี่น้องต่อ รถไก่ไปแล้วฮะลุยกันตัว อือ อือ เขาบอกจังได๋ล่ะพี่น้องว่าว่าเป็นเนื้อเขาเนี่ยสุดยอดคือเนื้อหยังกว่า สุดยอดหยังไงเขาว่าแม่ ว่าบอกว่าเป็นดอกหันผู้ใดว่าเป็นคอมเมนต์มาบอกบ่าวแดงได้พี่น้องเด้อ หูตัวรู้รู้แต่ว่า สุดยอดคือปลาไหลเนี่ยล่ะ อืม เนื้อแน่นๆ เขาจะค้ำกันไปน้อง เขาแรงเบาแดกเลยได้นี่เด้อ ตุยว่าพักในห้อง โอ้สูตรนี่แซ่บดีพี่น้อง อืม เนื้อเน้นๆหางบ่าวแดกบ่กินได้พี่น้องเด้อขออนุญาตบ่กินหางเด้อเด้อ ย่านเลือดดังออก โอ้แซ่บคัก สองตัว เข่งเข่ง ลุกขึ้นมา อือโอ้หอนพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งลงจากอันออกจากเตามาเมื่อกี้เลยเลย อืม มันมาแล้วพี่น้องตั้งเผ็ดตั้งฮ้อน ปักลูกโดดบ่กล้ากินเลยพี่น้องเด้อบ่าวแดกเผ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ตำเครื่องกับกระเผ็ดแล้ว ไงอีหลีปลาไหลสองตัวเนี่ย อืม อืม โอ้คัก เบิ่งพี่น้องโอ้สุดยอดดีเลยแต่ละตอนมึงไง พุงมันไหม เผ็ด โอ้คักขนาด พี่น้อง เสียบคักสองตัวกิโลหนึ่ง อืม เขาแรกมันก็เสียบคักแต่พี่น้อง แต่ว่าเผ็ด เป็นแห้ง เนื้อเน้นๆ หัวบ่กิน หางบ่กิน จะว่ากันได้เบิ่งเด้อ หางบ่เคยกินจักเที่ย แซ่บคักมื้อนี้ แซ่บคัก กลัวปลาไหล อย่างตับได้เพียงเลย เหลือแต่เครื่องมันเครื่องมันกัดเผ็ดเผ็ดบ่าวแดกก็ตำเองละ เผ็ดอีหลี อืม ว่าแต่สิบ่เผ็ดบักพริกแห้งมันเผ็ดพี่น้อง เอาเนาะพี่เนาะ อย่างตับเหลือแต่เครื่อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำนี้แหละครับ ขั้นกิริยาท่าทางของบ่าวแดกผู้สุภาพผู้จาบ่เหมาะสมอะไรขอขอโทษขออภัยได้เบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อเที่ยงยังสู้กินกับทานเบิ่งเด้อเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้สำนี้แหละครับสวัสดีครับ